พิธีกรรมก็ <coughs> ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ สวดมนต์นะครับ เพราะว่าตอน <coughs> สี่ห้าโมงนี้ผมไปสวดมนต์อยู่ที่ป่าช้ามานะครับ ไปฝึกสมาธิ ฝึกพลังจิตนะครับ แล้วก็บ้านเราเราก็ต้องสวดนะครับ สวดให้กับผีบ้านผีเรืององค์พระพรหมเจ้าที่นะครับ พระแม่ธรณีแล้วก็ผีบ้านผีเรืองเทวบุตรเทวดานะครับ ก็หลายหลายคนถามว่าทำไมผมยังไม่บวชนะครับ ผมยังไม่ <coughs> เวลาผมมีลูกนะครับ แต่ผมเลิกกับเมียแล้วนะครับ ต้องส่งลูกด้วยนะครับ ก็วิบากกรรมตามหน้าบุญนะครับ ตามหน้าบุญตามวาสนา <coughs> นะครับ ก็การสวดมนต์ก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผม จะ ไว้ตรงนี้นะครับ เป็นการ เป็นการสวดมนต์นะเนาะ ไว้ลายนี้ก็จะเห็นไม่เห็นก็ไม่รู้นะ ผมก็ ไม่รู้นะ เห็นหรือเปล่าหรือยังไงก็ไม่รู้ อ่ะ เดี๋ยวจะสวดมนต์กันแล้วนะครับ เดี๋ยวปิดไฟก่อนดีกว่า มา เดี๋ยวท่อง บทนี้นั้น มันเป็น อย่างนี้นะครับ เราจะปิดไฟนะครับ เพราะว่าผมจุด อันนี้ไว้นะครับ จุดเทียนไว้นะครับ ก็ประมาณ อย่างนี้นะครับ ก็ก่อไฟกันอะไรนะครับ เทียนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะสวดมนต์กันนะครับ เพราะมัน ต้องไลฟ์สดยาวๆนะครับ มัน ถึงจะ เกิดพุทธคุณนะครับ เดี๋ยวเรา จะสวดมนต์กันนะครับ ครับ สวดมนต์กันนะครับ เอาแค่นี้นะครับ ให้มันติดแค่นี้นะครับ ถือว่าติดแล้วนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังมาตาปิตุอาราธนานัง คุรุอาจาริยังอาราธนานังพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง มาตาปิตุอาราธนานังคุรุอาจาริยังอาราธนานัง สังวิทาปุ สังวิทาปุ กายปาทิมะสังอคุ อาปามาจุปะ สาทวิปิสาทวิปิ ปาสาอุอิสวาสุ พามานะอุกะ ทามานะอุกะสะนะทุอิกะวิติจิปิเสขิ มะอาอุพุทธสังมิ ทุสนะโส ทุสามะนิ อิทะมะคะ อิทะ อิทะคะมะ สะ ชะตี งะ งะยะนะมะเมกะมุอุ นะหิโสตัง นะมะกายะ นะมะกาตะ กาละมะพะ จิตเตรุณี นะอุเออะ เตชะสติวายุ ละพาภเวสะเจเฮจิมะ อาปานุติ ปะทะวิยัง เมตังสระภูมู สายะสะปะ ยะอาจะสิวันทัง ยะนิรัตนัง เอตังสันติ วิระสันติ เอตังมังคลัง อานิชานิ กาลมหาพิสมะพิสมา เสภุเสวะเสตังอาเส เมอาอุ นะ อหิสติปภะรัสมีปาอุชา ทุสะชิมะ ติติอุนิ อิสระ อิสระมะสาพุทเทวาเตชะ สุเนมะภูยะนะวิเวนนะมะพัทะ จะภะกะสะ จะอะภะคะ อิสปามิ นะมะกะ นะ กานะนะมา พายะนายะ กายะพะตัง ปริสา นวะอาสะ นะชาลีติ นะสะมิเห นะกะจะพะหุ ปะทะปะโต กาชะ กาขะชะนะ สารนาตะ นะมะอะนะ นะมะสังอิ ปะสิอุ ทระละเตจะ มะสะนิวา อาวะ อาวะสัทธะ ปะพะยะหะ สะขิสะปิ พะลายะสาธุ อิสวะ สาลาปิ จัก กะจะยะสานะหิสะโป สะสิสะอุอะ วะสะหังปะสิจะมิ งะยะสะสุโขโยกา กาละมะจุนุภาโวโต อัตตาภะโวภะ เวสะภุสะ หันตานุภา พะหะวาลา กะสิตะนะ กะยะ กะยะอัง พุทธังสังอิ โลกวิทู ยังตังสิตัง สุนาโมโร อาหันติโก ภูตากังเก กาละสันติ อหันนุกา กาละธานุ ภุมมิภุมมิ อนิโสสะ มติยาโน นะกะอะปิ อายาเวยะ วะโม วะโมทังตนัง ยะตะมะอะ หะนุมานะ มานุยะยัง จิตตังปังคิเม จิตตังปุริโส นะหิโลกัง พุทธัง อุทังอัโท ยุวาภวา วิงวังกังหะ จิขะจุติ มโลคอโข อุปสะโป กาหะเนหะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะพะกะสะสาธุบทนี้ผมจะสวดไม่ค่อยเป็นนะครับก็เลยเป็นเป็นพระสวด ของร้อยแปด นะครับมันผมจะสวดไม่ค่อยเป็นนะครับเพราะตำราแล้วบทจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันเป็นพระสวดหัวใจพุทธคุณร้อยแปดนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่ามัน เจ็ดนาทีผ่านไปนะครับแล้วเราก็จะลอง สวดมนต์นะครับใครที่มองผมด้านดีก็ดีนะครับการด้านไม่ดีก็ไม่ดีนะครับเดี๋ยวจะสวดมนต์นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายานวาจายวะโสตลังนมาติปะเลียงเรียกัมปตานุปังอัมเปงวัตมิสภาโส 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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะทงฟ้ามนตนดินพุนตนสิทธาตนสมุทรยะทงอากาศพุทธังเขียวข้าตัมมังเขียวข้าสัตตุปปังวินันจตินะกะโลกุกุสโตสิโนชเนโกนาคมโนนานาชิเตพุทธกโนกัสสโปพุทธชตมเนเต ถากโนสิสากยมุนีโคตมยกเนยกโนเนยเมตโยโชติเตปจาตานมาเมหังสาธุนะทงฟ้ามนตนดินพุนตนสิทธาตนสมุทรยะทงอากาศ ทางเขียวข้าน้ำมัน ทางเขียวข้าธรรมังเขียวข้าศัตรูขปานวินันจตินะคารุกุกุสตุสิโลชเน โกนาคามโนนในจิเตพุทธกโลกัสสโปพุทโธจัตเวเนเตทกโลสิสกายมณีโคตโมยกเน ยกโนอริยมิตโยชาติเตปชาพุทธานามามิหังสาธุนะทงฟ้ามูตุเยนทตุเตตตุตมุญญาตมุขาพุทธังเขียวข้าธรรมังเขียวข้าศัตรูขปานวินันจตินะคารุกุกุสตุสิโลชเน โกนาคามโนนในจิเตพุทธกโลกัสสโปพุทโธจัตเวเนเตทกโลสิสกายมณีโคตโมยกเน ยกโนอริยมิตโยชาติเตปชาพุทธานามามิหังสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังปสิทธิธัมมังปสิทธิสังฆังปสิทธิพุทธังปสิทธิธัมมังปสิทธิสังฆังปสิทธิพุทธังมาปสิทธิธัมมังมาปสิทธิสังฆังมหาปสิทธิ พุทโธพุทเทพุทธังติปิโสภะวาพุทโธพุทเทพุทธังติปิโสภะวาพุทโธพุทเทพุทธังติปิโสภะวา สัมมาสัมมานะโมพุทธิยะพุทโธมนะโถธัมโมมนะโถสังโฆมนะโถสัมมาสัมมานะโมพุทธิยะพุทโธมนะโถธัมโมมนะโถสังโฆมนะโถสัมมาสัมมานะโมพุทธิยะสัจจะพระเจ้าพุทธเจ้าจะมหาบุชาเจ้าของบุญดวงบุญช่องบุญลามไม่ใช่ราชาติไกจิตตรงนี้ตรงรู้ว่าเจริญยิ่งเจริญดีเจริญมีเจริญมาสิ่งดีๆทั้งหลายจงหลั่งไหลเข้ามาพระเจ้าในประดาท้องสัมมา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 นะมาพระธามาอุปพุทธยะสุขีสุขังโหตุสุขีสุขังสปาเทวภูมิสุขีสุขังสปาเวสีภูมิสัมมาสัมมานะโมพุทธยะ จิตตังงามงกุจภาโชลามหาตุกุจภาคนเมนดุมเมตตาทุกายาเงินเงินกับมายาทันตุมาลูลูลูสวัสดิสัมมาสัมมานะโมพุทธยะ จึงสามแดงเดชสามแดงปฏิหารพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณที่ข้าพเจ้าสร้างสมบุญมาหลายภพหลายชาติหลายการนี้ข้าพเจ้าขอพึ่งบุญบารมีองค์อริยปัจเจกสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สภาเทวาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินองค์บรมพรหมทั้งสามโลกนี้ขอพึ่งบุญบารมีองค์ปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์องค์ปู่ฤาษีมหาเจ้าสมิงเหล็กองค์ปู่ฤาษีมหาเจ้าสมิงไพรองค์ปู่ฤาษีแน่นอกของพึ่งบุญบารมีครูอาจารย์ยังครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้าและคุณบิดามารดาของข้าพเจ้า และเทวบุตรเทวดาผีบ้านผีเรือนองค์พระภูมิเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขาพระแม่ธรณีพระแม่คงคาย่านาคคนทางคงคูดองค์อินทร์ทั้งหลาย
อาโจอย่าเพิ่งไลฟ์สิกูไลฟ์สดอยู่เนี่ย ว่าอย่าไปสวดเลยเนี่ยเห็นไหมกูต้องไลฟ์อันนี้นะเนี่ย